สวัสดีครับ วันนี้ ฟาร์มไส้เดือนงอกงามชัยภูมินะครับ จะมาแนะนำ วิธีการเปลี่ยนอาหาร ให้ไส้เดือนนะครับ เมื่อครบรอบในการร่อนปุ๋ยนะครับ ทางฟาร์มเรานะครับใช้ เป็นเข่งผลไม้แบบนี้นะครับ เข่งผลไม้กับ ถุงดำเจาะรูนะครับ อลองเป็นภาชนะแทนกระมังนะครับ ก็วิธีการก็เอา bedding ที่แช่น้ำแล้วนะครับ ที่ผ่านการแช่น้ำมาแล้ว เย็นแล้วนะครับ มาใส่ประมาณสามในสี่ของเข่งนะครับ ก็ เอาเปลือกผลไม้นะครับ อันนี้เป็นเปลือกของ แตงไทยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เอากาก bedding นะครับ กาก bedding โรย ให้ไส้เดือนเนี่ยปรับสภาพนะครับ ให้ไส้เดือนปรับสภาพแบบนี้ แล้วค่อยเอาตัวไส้เดือนใส่นะครับ ประมาณ สอง
แม่เอาสารคดีได้ไหม
ขีดถึงสองขีดครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เอา ลังกระดาษปิดเพื่อความชุ่มชื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แบบนี้ ทีนี้ไอ้ลังเนี่ยมันมัน มันแห้งเร็ว ผมจะ ทำแบบนี้นะครับ เพื่อ
กัน
เวลาเราลดน้ำไปเนี่ย มันจะได้ ชุ่มชื้นนานนะครับ ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะครับ เนี่ยแบบนี้ โรยปกหน้าไป อ่าช่วงที่เขาเปลี่ยน bedding ใหม่นะครับเขาจะต้องการความชื้นมาก เนี่ยเราก็พรมไปเลยพรมน้ำไปนะครับ มันก็จะเปียกชุ่มชื้นนานนะครับ นี่ครับแค่นี้แหละครับ ก็เป็นการเปลี่ยนอาหารให้ไส้เดือนนะครับผม โอเคครับผมครับ